ละครสั้นช่อง PJ ครับ ตอนพาสาวไปลอยกระทง ทำไมรีบมาจังเลยล่ะคะพี่เจ
เดี๋ยวดึกๆคนเยอะจะลอยไม่สนุกนะ รีบมาจะได้เห็นหนูไวๆไง ไม่ชอบเหรอ
ชอบสิคะ อยากเจอพี่เจตลอดแหละ แค่ได้มาลอยกระทงกับพี่เจ ก็มีความสุขมากๆแล้ว
จ้า งั้นเดี๋ยวเราซื้อกระทงกันก่อนนะ
กระทงค่ะกระทง
ขายยังไงครับ
ใบละห้าสิบบาททุกใบเลยค่ะ เอาใบไหนดีคะพี่เจ
ใบไหนก็ได้น่ะ พี่ว่ามันก็เหมือนเหมือนกันหมดละ เอาหนึ่งใบครับ
ได้ค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ
ปะ ไปลอยกันเลย ไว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  อธิษฐานก่อนนะ
อธิษฐาน อธิษฐาน
เรียบร้อยแล้ว หนูเป็นเด็ก ไม่ควรอยู่นานนะ วันนี้มีความสุขใช่ไหมล่ะ
มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ดีแล้ว พี่รักหนูนะ รีบกลับบ้านล่ะ เดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า
ทำไมต้องรีบขนาดนั้นล่ะคะพี่เจ ลืมจับมือหรือเปล่า
แฮ่แฮ่โทษที พี่กลัวกระทงขายหมดน่ะ ปะปะซื้อกระทงกันดีกว่า
กระทงจ้ากระทง เอาร้านนี้ไหมคะพี่เจ
ร้านนี้ก็ได้ แม่ค้าเอากระทงหนึ่งใบครับ
พี่เจไม่ถามราคาก่อนเหรอคะ
อุ๊ย พี่ลืมเลย ใบเท่าไหร่ครับแม่ค้า
ห้าสิบบาทเท่าเดิมค่ะ ทำไมแม่ค้าพูดเหมือนพี่เจเคยมาซื้อเลย
มันมืด แม่ค้าเลยเบลอๆน่ะ ไปเถอะไปเถอะ เรารีบไปลอยกันดีกว่า
อุ๊ย พี่เจอุ้มทำไมเนี่ย ว้าย ตกน้ำแล้ว
อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ ตัวเปียกหมดเลย แบบนี้ก็แย่เลยนะสิ ไปเดินเที่ยวงานต่อไม่ได้แล้ว
นั่นสิคะ แย่จัง เปียกหมดเลย
เรายิ่งเป็นหวัดง่ายๆอยู่ด้วย รีบกลับไปเปลี่ยนชุดดีกว่านะ เดี๋ยวหนูจะไม่สบายเอา เฮ้ย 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 ทำไมมันเหนื่อยแบบนี้เนี่ย
ทำไมมาช้าจังคะ หนูเปลี่ยนชุดนอนแล้วเนี่ย นึกว่าพี่จะไม่มา
ขอโทษที ขอโทษที พอดีงานพี่ยุ่งนะ ปะ เราไปลอยกระทงกันดีกว่า ว้าว พี่ชาย ไอดอลผมเลย เฮ้ยไอ้น้องไอดอลอะไรพูดให้ดีๆนะพี่เพิ่งมาลอยกระทง พูดไม่ดีระวังจบไม่สวยนะน้อง
ทำไมพี่เจหัวร้อนจังเลยล่ะคะ
งานยุ่งก็เลยหงุดหงิดน่ะ เรามาซื้อกระทงกันก่อนดีกว่า
กระทงจ้ากระทง
เอากระทงหนึ่งใบครับอะ ราคาเท่าไหร่ล่ะ รอบนี้ไม่พลาด
ราคาสามสิบบาทค่ะ ลูกค้าประจำแบบนี้ลดให้แน่นอน ฮะ พี่เจ ลูกค้าประจำคืออะไรคะ
อย่าไปฟังอย่าไปฟังแม่ค้าเขาขายหอยทอดหน้าบริษัทพี่น่ะพี่ซื้อบ่อย
อ๋อ แล้วไป
วันลอยกระทงทำใจให้สบายมาอธิษฐานกันก่อนดีกว่านะ
อธิษฐาน อธิษฐาน
กระทงเอ้ยลอยไปไกลๆ
วันนี้พี่เจดูเหนื่อยๆนะคะ หอบแฮกๆเลย
ใช่ดิก็วิ่งมาสามรอบนี่
วิ่งอะไรสามรอบคะ
อ๋อเออ พี่วิ่งแก้บนน่ะ
พี่เจนี่คนตลกจัง
พี่ว่าเรารีบกลับไปนอนดีกว่านะเดี๋ยวจะดึกมากพ่อแม่จะเป็นห่วงเอา
ก็ได้ค่ะ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวถึงแล้วหนูไลน์ไปหานะคะ
จ้า กลับดีๆนะครับบ๊ายบาย
แล้วเจอกันในไลน์ค่ะพี่เจ
เฮ้ย จบสักทีไม่ชอบเลยวันลอยกระทงเนี่ยเหนื่อย
เป็นยังไงบ้างคะ คุณลูกค้าประจำ
ไม่ต้องเลยนะคุณน่ะเกือบทำแผนผมแตกหมดแล้วจะว่าไปวันนี้มันเหนื่อยสุดๆไปเลย
มันก็น่าจะเหนื่อยละค่ะ ก็คุณเล่นลอยตั้งสามรอบนี่ ตอนแรกฉันก็นึกว่าแฝดสาม ที่ไหนได้ คบซ้อนสลับรางนี่เอง
แฮ่แฮ่ ทำไงได้ก็คนมันฮอตอ่ะนะ คุณล่ะก็ดูน่ารักดีสนใจมาลอยกระทงกับผมอีกสักใบไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมเหมาให้หมดเลย
โอ๊ย ไม่เอาละค่ะ เดี๋ยวสามีฉันก็มารับแล้ว
เอแต่ดึกขนาดนี้แล้วยังไม่มาไม่ใช่ว่าเขาพาสาวไปลอยกระทงหรือเปล่าครับ
เอ้า ตานี่ ปากเสีย แต่ว่าไป มันก็บอกทำงานยุ่ง หรือว่ามันจะพาสาวไปลอยกระทงจริงๆเนี่ย